สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดา Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา Easy Simple but yummy นี่พี่น้อง ตำแตงแซ่บๆพี่น้องจ้า ยืนก่อน ตำแตงปูปลาร้า เว้าไปปูปลาร้าบ่มีปู <laughs> มันในพี่น้องตำแตงปลาร้านัวๆ ปลาร้าแม่หน่อยเหมือนเดิมพี่น้อง ตำแตงนัวๆเลยจ้าเบิ่งนี่เป็นแซ่บป่ะพี่น้อง สีขาวๆเนี่ยเผ็ดอยู่นะจ๊ะเผ็ดเผ็ด มีขนมเส้นมาพร้อม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม ขนมเส้น มาทั้งดุนเลยพี่น้อง หมูกรอบคิปปี้โพรก นะจ๊ะ มืดป่ะพี่น้อง มืดก็กินตามมืดนี่แหละ ไปเลยจ้าไปแซ่บๆ